วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2567 เพื่อพิจารณาแนวทางและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายรัฐบาลและการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปัจจุบันเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องซึ่งในไตรมาส 3 ปีนี้ GDP ขยายตัวที่ร้อยละ 3 เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าภาพรวม 3 ไตรมาสขยายตัวร้อยละ 2.3 โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการบริโภคภาครัฐบาลการลงทุนภาคเอกชนการส่งออกการท่องเที่ยวและภาคก่อสร้างถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกให้กับเศรษฐกิจไทย
รัฐบาลมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันจะมีศักยภาพที่เติบโตมากกว่านี้ จึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดนี้ขึ้น เพื่อผลักดันนโยบายตามที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภา ให้เกิดผลประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตเต็มศักยภาพไปพร้อมกับการดูแลคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมเห็นชอบหลักการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโดยกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จ โดยจะจ่ายเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเป้าหมายประมาณ 4 ล้านคนกรอบวงเงินรวม 40,000 ล้านบาทคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินได้ภายในเดือนมกราคมปีหน้า
คำนวณว่าไม่เกินช่วงตรุษจีนเราจะสามารถเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีได้ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้ แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐในช่วงของการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์มีการ KYC ครบถ้วน 2 ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสแรกไปแล้วนะครับ
ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคาดว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปทั้งนี้เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งยังช่วยเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศเอกวิน กากนิกรายงาน